ทำไมไม่มีคนออกมาจากอันนี้เลยวะ safe zone เลยวะ เฮ้ยมันยืนนิ่งแล้วมันยืนนิ่งแล้วมันยืนนิ่งแล้ว ยืนนิ่งแล้วเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเปล่า เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้ว เอาโอ้ยไม่น่าทักมันเลย
Are you ready?
Putang ina! Si Optimus Prime!
สวัสดีครับพบกับเมียวเกมมิ่งวันนี้มาเล่นเกม Dead Frontier สอง นะครับผมไปรับชมกันเลยครับบาย สรุป มันสามสิบ ตรงแถวๆนั้นมันสามสิบอ๋อต่างกันสิบห้าเวลก็ว่าทำไมมันนั้น โอ้ ไปดีครับ ไปดาบอก่อนแล้วกัน เสียงใครยิงอะไรใครยิงอะไร ไปไปดู เข้าไปรับ quest ใหม่ฮะ เมืองที่แล้วไม่ไหวฮาร์เบอร์บูค คนเดียว ตุยสองรอบแล้ว ชึบอ่าอันนี้สามพันอ่ะโอเค เอารับสิ
There's no hope for us.
ดาโบเมืองแห่งการเริ่มต้นของโนวิดอย่างเรา อืมฮึไกลๆเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ได้เยอะตัวนี้เดี๋ยว เอ่อเจ็ดห้าแปดศูนย์ อืมอืมอืม อืมโอ้โหเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่ตาย เจ็ดห้าอะไรมันอีกเจ็ดห้าแปดศูนย์ใช่ไหมโอ้ได้หลายร้อยเลยตัวเฮ้ยโอ้ยเพียบเลย ขอหน่อยขอ อี เอ็กซ์ พี หน่อยขอ อี เอ็กซ์ พี หน่อย เอา อี เอ็กซ์ พี มา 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 เมื่อไหร่มันจะตายไหมเนี่ย โอ้ตายยากชิบเป่ง โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากอืม อันนี้พวกเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเราอาจจะข้ามไปไหม เรากระโดดไปนี่เลย ไปนู่นเลยละกันไกลๆหน่อย เห็น อุ้ยมีใกล้ๆด้วยฮะ เอาไว้ก่อนก็ได้ Jackman Factory Jackman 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 อันไหนวะ Jackman โอเคให้หาอะไรสักอย่างไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูก็รู้ search หน่อย โหนี่ตั้งแต่ไปฮาร์เวอร์บูนี่แทบไม่ได้แบบไม่ได้แบบเก็บของแบบว่าจริงจังเลยอะ แม่งตีซอมบี้แบบไม่พักเลย ว่าแล้วทำไมแบบบางคนแบบเวลเยอะๆจะแบบมาตีอยู่เมืองดาบอลอย่างน้อยๆก็ยังได้ฟาร์มอยู่ ไม่งั้นแม่งแบบ ถ้าเป็นแบบผมเนี่ยแบบผู้เล่นใหม่นะก็ น่าจะลำบากหน่อย Jackman Factory จี เอ็ม บี เอช เริ่มจากประตูซ้ายแล้วกัน แอด อืม เดี๋ยวดู quest ก่อนมันให้ทำอะไรกันเนี่ย เออเพน อ๋อ เหมือนให้หาคนเลยอะ น่าจะให้หาคนนะ คิดว่า แหม ยาวเชียวนะ เฮ้ย โอ๊ย งั้นแน่ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน โอ๊ย เอา ลืม reload ตายเมื่อกี้ยังไม่ได้ reload เลย อือหือ ลากออกมาจากตาเชียวนะ อืม โอ้ย โอ้โห สามตัวเลย อืม หมดแล้วมั้ง อ้าว มาไงวะตัวนี้ โอ้ย ปืนอะไรไม่รู้ เก็บก่อน อืม ต่อไปเคลียร์ฝั่งซ้ายเรียบร้อย เดี๋ยวเคลียร์ฝั่งขวาแล้วเราก็ไปชั้นบน เฮ้ย เพื่อน สวัสดีครับ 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 ไหน เล่น เอ่อ สามไป น่าจะเป็นสาม แล้วก็ซ้ายก็คือ สองงี้ไหม แล้วก็กลับมาก็คือสาม แล้วก็สอง ถูกไหม อ่ะ ถูก เข้าประตูไป อืม ไม่เกิดนะ ไม่เกิดแน่นะ นี่ไง แท็กเนม อันนี้น่าจะเป็นหาของอันนี้ละมั้ง น่าจะจบ quest แล้วมั้งนะผมว่า ใช่ไหม นี่ไง จบ quest แล้ว ของ quest อืม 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 โอ้โห ยืนกันเต็มหน้าระเบียง อื้อหือ ยืนเต็ม ทางเดินเชียว นะ อืม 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 ตาย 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 ตายไป ก็ผลประกอบการของ quest นี้ quest เดียวก็อ่ะได้ quest มาแล้วก็ของส้มมีสอง สาม ไหนดูสิ แล้วก็ของฟ้าอีกเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยโหสวัสดีเพื่อน ของดีละนายอ่ะ นี่เนี่ย นี่แน่ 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 อืม เว้ยจะอัพอีกแล้ว อืม โอเค มีชะแลง อันนี้ก็เป็นชะแลง มีเอ่อ knockback กระเด็นไกลหรือเปล่า distance ระยะ knockback บวกสิบสอง เอ่อ เพิ่มโอกาส เอ่อ ได้ของสี superior นี้น่าจะเป็นสีฟ้า อืม แล้วก็ stun duration อืม ก็คือน่าจะเป็นแบบเหมือนจังหวะที่แบบโยกโดนตีแล้วแบบติด stun อะ บวกเก้า อันนี้จะเป็น หา มีโอกาสได้ backpack สิบสองเปอร์ ผมว่าเฉยๆอันเนี้ย สำหรับอันนี้นะ อันนี้สำหรับ rare Scott rare Scott อ่า sprint cooldown ลบสี่ก็ cooldown sprint ลดลงไปสี่ก็น่าจะไวขึ้น Attack Speed สิบเปอร์ เพิ่มตีไว แล้วก็ลด damage ที่ได้รับสามเปอร์ แล้วก็เอ่อ Headshot Damage บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถุงมือ เพิ่มโอกาสเดา backpack อืม อันนี้เฉยๆ อันนี้น่าจะโอเคอยู่ เพิ่ม อ่า รีเลือด สิบสี่ เปอร์ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบสอง โอกาสได้เสื้อผ้า เก้า อันนี้ก็ของฟ้าไม่น่ามีอะไรมั้ง Damage Income เฉยๆอะ ไม่มีอันไหนน่าสนใจเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็น่าจะต้องย่อยทิ้งหมดเลย ก็ไม่แย่นะสำหรับอันเดียว โอเค quest แล้วเดี๋ยวไปส่งก็จบ อืม โอเค วิ่งกลับก่อนดีกว่า ดอกแดก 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 ดอก Dabo Police Department ที่คุณเคย สถานีตำรวจ อืม มัน quest ประตูไหนวะเนี่ย เออ นี่ โอรินดา พาเดียร่า พาเดียร่า อะไรสักอย่าง โอเค ได้ เอ็กซ์ พี มา อ่า โอเค Account Stack โอ้โห ขายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีเงินเจ็ดหมื่นละ ปะไปต่อ เมือง quest อันนี้ อ่ะ ต่อ อันนี้ก็จาก quest ที่แล้ว เราก็มาอีก quest หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นทางผ่าน quest ที่แล้วก็เลยแวะซะหน่อย โอเค Abandoned Park Police Department อ่านถูกไหมเนี่ย เอ่อ Mission Log ไหนว่า Apartment Apartment Adobe นี่ อันนี้ มันให้ blood sample สี่อัน ไม่ยาก ไม่ยาก <coughs> นี่ก่อนเลย เอานี่ก่อนเลย ของหวานอยู่ตรงนี้ ตาย ตาย ตายไป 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 ตาย ตาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตาย ตายสิ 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 โอเค Blood sample ไม่ใช่ Energy Drink ในสถานะอันนี้อะไรอ่ะ <coughs> อ๋อ Movement Speed เอ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย Energy Drink เพิ่ม เอ่อ speed เอ่อ การเล็งกับอะไรเมื่อกี้เดี๋ยว แล้วก็วิ่งด้วย อืมโห รู้สึกมากลับมาเมืองดาบอเราโหดขึ้นทันที อันนั้นข้ามขั้นเลเวลเยอะไปหน่อย ไม่ไหว มันตีไม่ได้เลยอะ ผมว่าอาจจะต้องเป็นสายต้องเริ่มอัพสายปืนละ เดี๋ยวอัพเมรีเป็นอันนี้เป็นขั้นสี่แล้วก็ลองเป็นสายปืนเนี่ย อันนี้ทางขึ้น อันนี้ทางลง หา blood sample แล้วก็ฆ่าบอส แล้วก็ไป ทำ quest ต่อ อุ้ยเฮ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้กะระยะผิดไปหมดเลย นี่แน่ search อ่ะ น่าจะเป็น blood sample แล้วอันนี้ อันที่หนึ่งใช้สี่อันใช่ไหม ไหนว่าประตูทางเข้า โอเค ต่อมาก็เป็นอันนี้ชื่อ เจครับ เจขอหวดหน่อย ลุงหวดไป อือหือ อือหือ ตายหมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด ตายหมด โอ้โห ลุกมาทำไมอีก โอเค blood sample แน่อันนี้ สองอัน โอเค ชึบ โปะไปหนึ่งที จังหวะทีเผลอ ตายไป blood sample อันที่เท่าไหร่สาม โอเค เหลืออีกอันหนึ่ง โบะโบะโอเค บัตร sample ครบแล้วใช่ไหมดู quest ก่อน <coughs> โอเค ผมนี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย เข้ามาจากทางไหนเนี่ยบอสมันจะเป็นไอ้เครื่องหมายประตู question mark สีแดงนะ ผมคิดว่านะ เท่าที่สังเกต ถ้ามีทุกตึกก็น่าจะมันนะ มันตึกมันจะรีทุกตอนไหนวะ เออ ต้องไปหาดูข้อมูลอะไรพวกนี้บ้างแล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันเป็นเหมือนแบบเวลาแบบฟาร์มไปจุดหนึ่งแล้วแบบเหมือนเป็นบอสเอ่อที่มันฆ่าไม่ได้แล้วมันให้อันนั้นหรือเปล่า เพื่อที่จะแบบเหมือนให้แบบไล่กลับไป save อะไรอย่างงี้เออเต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 อมาดิไม่กลัวแล้วโว้ยไม่กลัวแล้วสรุปมันไม่ตายใช่ไหมไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปลองวิ่งวนๆแถวๆหน้าสถานีตำรวจแล้วก็ให้คนมาช่วยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า ไม่ใช่มันนะหมายถึงผมเนี่ยวิ่งยังเอ้ยลืมทิ้งทิ้งระยะห่างเยอะๆมันจะลืมเรายังวะจึ๊บถ้าแบบเออมาคงไม่ลืมอะ <laughs> มันวิ่งยิงตรงมาเลยอ่ามีใครมีใครจะช่วยไหม <laughs> วิ่งวนนะ <coughs> วิ่งวนรอคนเห็นใจนะจังหวะนี้แอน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 อ่าอันนี้คือ Dead by ในนะนะ Dead by Daylight ใน Dead Frontier นะ <laughs> ไหนไหนมาดีมาดี แหม เฮ้ยมันไม่มีคนเลยไงวะเซิร์ฟเนี่ยไม่มีคนออกมาจากประตูเลย โอ้ยไม่มีคนออกมาเลยเหรอ ถ้าเราวิ่งไปเอ่อ Harbor Book มันจะมีคนไหมวะ ลากมันไป อยากรู้เหมือนกัน <laughs> เฟืนเฟืนช่างมัน ผมหวังว่านะ ขอให้เอ่อ Harbor Book เนี่ย ข้างหน้าที่ผมจะไปเนี่ย ขอให้ มันมีคนนะ ผมอยากรู้ว่าแบบถ้าเขาเจอกันเขาจะตีเขาจะฆ่ากันไหม ผมอยากรู้ว่ามันตายหรือเปล่าแค่นั้นเอง อืม ไอตัวเนี้ย พาเพื่อนไปเที่ยวนะ นะ เพื่อนเก่านะ อ่า เพื่อนเก่าตั้งแต่ เอ่อ อี พี ที่น่าจะห้าหรือหกเนี่ยแหละ ที่ไปโรงพยาบาลตอนนั้น แล้วเจอ โอเค เจอไอ้นี่แหละ เจอ safe zone Harbor Book แล้ว ปึ๊บ โอเค จังหวะนี้ โอ้ย โห ตัวนี้ ไอ้นั้นไม่ได้ อื้อหือ หลบทัน ตีไม่ได้ ไอ้ตัวแมงวันเนี่ยจะตียังไงวะเนี่ย เห็นสองตัวแล้วที่แบบ ข้อจำกัดของเมรี งั้นก็ต้องแลกด้วยเลือด แหนมีคนไหม มีคนไหม มีคนไหมจ้า มีคนไหมจ้า เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เดี๋ยวพาเพื่อนเดินรอบๆ เน้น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  ตืดตืดตืด แหมจังหวะนี้พุ่งไป เฮ้ย โอ้โห ตัว ตัวแมงวันผมไม่อยากตีเลย แหม แหม ทางนี้ต่อ ดูทางนี้ต่อ แหมวิ่ง ผีเด็กตีหมดไม่สนลูกใคร โอ้โหเด็ก อุ้ยอุ้ยติดพิษด้วย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยท่าไม่ดีแล้วเฮ้ย ท่าไม่ดีแล้ว พาเพื่อนมาเดินเล่น โอ้โห ทำไมไม่มีคนออกมาจากอันนี้เลยวะ safe zone เลยวะ เฮ้ย มันยืนนิ่งแล้ว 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 ยืนนิ่งแล้ว เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเปล่า เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เอา โอ้ย ไม่น่าทักมันเลย ไม่มีใครออกมาเลย โอ๊ยโอ๊ย เออ อ้อมยาวๆอ้อมยาวๆหน่อยปึ๊บไป เฮ้ยไม่มีคนจริงเหรอเนี่ย โอ้โห กะว่าตรงนี้จะมีคนนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยท่าไม่ดีแล้วเยอะจัด โอ้โหโอ้โห อือหือ โอ้ไม่มีเพื่อนจริงเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ย ไม่มีใครมาช่วยลุมเลยอะ โอ้โหโอ้โหตรงนี้ก็เยอะ โอ้โหคนละทีสองทีตายหมดเลยเนี่ย โอ้โหท่าไม่ดีแล้วจังหวะนี้เจอกัน
กูมีเสือแผ่นไป
อื้อ ไปเดี๋ยว ก็เมื่อกี้สรุปที่ทำ quest อ่าเฉพาะตึกเมื่อกี้ก็เยอะอยู่นะนะ กระสุนเมื่อกี้ก็ประมาณสามกองได้กระสุนอันนี้ ปืนสีขาวกากา เพื่อโอกาส ติดพิษ ลดติดพิษ ลดติดเชื้อ แล้วก็ลดพลังงานในน่าจะเป็นพวกวิ่งหรือตีอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ damage incoming damage ที่ได้รับเข้ามา น้อยลง ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้ของ อืมค่อนข้างแจ๋วอยู่ จังหวะนี้เราก็ทำการ ไปส่ง quest อีกทีหนึ่งที่เมืองดาโบนะ เราจะคงก็คงจะเฮ้ยเนี่ยจ็อก มันเดินธรรมดาก็ไหวเลย ดาโบไปส่ง quest ไหนดูสิดูสิ ดาโบ Police Department ชึบ โอเคส่ง quest โอ้โหเป็นไรเนี่ย
It's not safe here.
นอนเลย Thank you collect what sample
ก็กราบขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ Meow Gaming อย่าลืมกดถูกใจและติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ